สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของระบบย่อยอาหาร นะครับ ระบบย่อยอาหารมีหน้าที่อะไรบ้าง นะครับ นักเรียนเคยสงสัยไหมว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับ ในระบบย่อยอาหาร นะครับ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต การเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายนะครับ เพราะ เป็นระบบที่เปลี่ยนอาหารที่เรากินนะครับ เข้าไปนั้นกลายเป็นสารอาหาร เพื่อให้ร่างกายนำสารอาหารเหล่านั้นไปใช้ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกตินะครับ ถ้าระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้างนะครับ อาหารไม่ถูกย่อยนะครับทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับ เมื่ออาหารไม่ถูกย่อยร่างกายเราก็จะไม่ได้รับสารอาหารนะครับ ไปเลี้ยงร่างกายทำให้ อวัยวะต่างๆนะครับทำงานผิดปกติ เมื่ออวัยวะเราทำงานผิดปกติ ร่างกายเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับ ไม่เจริญเติบโตนะครับ และไม่มีพัฒนาการ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า อวัยวะใดบ้างนะครับ ที่เป็นระบบย่อยอาหาร นะครับ เริ่มจากปากของเรานั่นเอง นะครับ ปากเป็นอวัยวะแรกนะครับ ของระบบย่อยอาหารภายในนะครับ จะประกอบไปด้วยลิ้น ฟัน ต่อมน้ำลาย นะครับ ปากนะครับจะส่งอาหารให้ฟันบดเคี้ยว ส่วนลิ้นนะครับจะรับรสชาติอาหาร และคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากับน้ำลาย นะครับ เมื่อเราเคี้ยวอาหารเสร็จแล้วนะครับ ส่งต่อมายัง หลอดอาหาร หลอดอาหารนะครับก็จะเป็นอวัยวะที่มีลักษณะเป็นท่อกลวง นะครับ ส่วนปลายมีกล้ามเนื้อหูรูดนะครับ ที่ทำหน้าที่บีบตัวให้หลอดอาหารปิด ส่งผ่านมายังกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารก็จะผลิตน้ำย่อยออกมาแล้วครับ เพื่อย่อย อาหารที่เป็นสารอาหารประเภทโปรตีน ต่อไปก็คือลำไส้เล็กนะครับ ลำไส้เล็กมีความสำคัญยังไง นะครับ เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด ทำไมถึงเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดนะครับ ทำหน้าที่ย่อยอาหารทุกประเภท และดูดซึมสารอาหารเข้าสู่หลอดเลือดของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งหลอดเลือดของเราก็ ส่งต่อไปยังทั่วอวัยวะของร่างกายของเราเองนั่นเองนะครับ ทั่วร่างกายเลย นะครับ ต่อไปลำไส้ใหญ่นะครับ ลำไส้ใหญ่ เป็นอวัยวะ ที่เป็นท่อกลวงขนาดใหญ่ ส่วนปลายนะครับมีกล้ามเนื้อหูรูดเรียกว่าทวารหนัก ลำไส้ใหญ่นะครับไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหาร แต่จะทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำและเกลือแร่ของเรานะครับบางส่วนออกจากอาหาร ทำให้กากอาหารเป็นก้อน เรียกว่าอุจจาระนะครับและขับถ่ายออกจากร่างกายของเรานั่นเอง นะครับ ทีนี้ อวัยวะอื่นบ้างนะครับ ตับก็เป็นอวัยวะหนึ่งในระบบย่อยอาหาร ทำหน้าที่ผลิตน้ำดีนะครับ แล้วส่งเก็บ ไว้ในถุงน้ำดีเพื่อใช้ในการย่อยไขมันที่แตกเป็นเล็กๆนะครับ ตับอ่อนเหมือนกันนะครับตับอ่อนเป็นอวัยวะที่ผลิต น้ำย่อย เช่นกัน นะครับแล้วส่งไปยังที่ลำไส้เล็ก นะครับ แต่อาหารไม่ได้ส่งผ่านตับหรือตับอ่อนนะครับแต่จะช่วยผลิตน้ำดีในการย่อยอาหารนั่นเอง นะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนรู้แล้วนะครับว่าในระบบย่อยอาหาร มีอวัยวะส่วนไหนบ้าง นะครับ ให้นักเรียนทำใบงานนะครับ เรื่องอวัยวะในระบบย่อยอาหาร นะครับที่ครูเติ้ล มอบให้นักเรียนนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ จะเรียนกันในเรื่องของระบบขับถ่าย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูเติ้ลก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ